เพื่อนก็ถามว่าเอาเอาขนเปลือกออกแล้ว
ปีหาย
เอาคนออกแล้ว น้องอยากถ่ายรูป
เออเซลฟี่ สวยจัง เราหมายถึงวีนานะที่สวยน่ะ เราหมายถึงเธอ
<laughs>
ไม่ชอบ Carnival Magic อะค่ะ
ชอบแต่ว่านี่คนที่สวยที่สุดอยู่ตรงนี้
เออ จริงอุ้ยอยากเดินเลยน้องอยาก final เดินแบบนี้ได้
เป็นขั้นอย่างนี้ด้วยนะ
<laughs> ใช่
บอสต้องแบบพิสูจน์ว่าใครเดินเก่ง
ใช
จ่ ริง
เฮ้ยไฟสวยมากเลยอ่ะ
สวยมาก
อ่ะเซลฟี่ก่อนไป
กรรมการบอกว่าโอเคฉันยอมละ
แกสวยมาก
โอ้สวยมาก แฟนคลับถามว่า iPhone สิบเจ็ดไปไหนคะ
อ๋ออยู่ในกระเป๋า
<laughs>
เพราะว่า eSIM ยังใช้ไม่ได้ไงก็เลยก็เอาอันนี้มาแทน
อ่า ใช่เพราะว่ายังเพราะว่าเรายังอยู่ในการประกวดเนาะ
แต่มันใหญ่มากดูดิ
เพราะว่ายังไม่สามารถอุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
สวยมาก
Carnival Magic
วีนาคะ
วีนา
อืมเอา
หา
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ได้ค่ะ
นี่นะโอเคครับพร้อมหนึ่งสองสาม
ไฟไปไหนแล้วฮัลโหลบอสขอไฟให้ลูกสาว
อ่าขอบคุณมากเลย
มาค่ะ
เลิศ
ครับ
โอเคค่ะ
ให้ผู้จัดการ
โอเคหนึ่งสองสาม and หนึ่งสองสามสวยครับ
วายเลิศ
ยังไม่ถ่ายรูปไม่เอาอ่ะเขิน
นะหนึ่งสองสาม
ใครถ่ายรูปที่ภูเอ่อพัทยาดีกว่า
เออ
โอเค
สวยมากโอ้มีความสุข
สวยมากเหมือนตาแบบว่าตา
ปลดปล่อย
อะไร
โอเคอะ
ใช่
ตามันแบบ
เสียดายเนาะคุณแม่ไม่ได้มายังไงคุณแม่ได้
นี่สวยมาก
ได้มาดูละ
เดี๋ยวพาคุณแม่มาเที่ยว
เลยอ่ะ
ใช่
พาคุณแม่ไปพักผ่อน
มงสามก่อน
อ่ะพรุ่งนี้ spoil ชุดหน่อยลูกต่อยมวยเราจะตีมอะไรคะต่อยมวย
ไม่ต่อยมวยก็ต้องมาตีออกกำลังกาย
ว้า
อ้าย
รอดู
อ่า เราก็จะต่อยมวยแบบ
เออ
แบบต่อยมวยเลย
เออเพราะว่าเราฝึกมา
เออ
ใช
แล้ว
่
เออ
เราก็จะไม่มีการยอมแพ้
น่า เออหน้าเล็กมากเลยลูกตอนนี้
สวยมาก
สวยมากค่ะ
ค่ะ อ่ะแบบกลับกันดีกว่า
อยากให้วีนามงต้องทำยังไงดี
สนุกนะวีนา จึงเนาะสนุกเนาะ
สวยมากวันนี้สนุกมาก
สนุกมากค่ะ ลูกสาวคุยกับสามีแล้วหนึ่ง It's my queen.
เออ
It's my queen. Been supported supported for long time.
เออ
อ่าลูกสาวคุยกับลุงทอมแล้วมง ขอบคุณค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะ
เลิศ
น่าปลื้มมากเลย
เลิศสวยแล้วกลับกันยังไงอ่ะ
ฮะ
แล้วกลับกันยังไง
ก็เหมือนเดิม
เราไปทางไหนอ่ะ
อ๋อ เรารอรถนี่ไง
ยิ้มแฉ่งเลยอ่ะ
เออมีความสุขดิอ่ะดูสิคนมีความสุขคือคนนี้
สวยลูกสาวคุยกับสามีเล
<laughs> จริง
ย
เดี๋ยวฉันจะพาผัวมามามาเยี่ยมด้วย
ลุงทอมจะไปดู final ด้วย
ใช่
เลิ
คุณแม่บอกว่า คุณแม่หัวเราะ แม่เดี๋ยวหนูจะเอาแฟนมามาอวดลูกสาวด้วย
He he's gonna be here final to see you crown. Okay, Miss Universe.
อ้า ว
He's gonna be your final too.
มงสาม
ป้อนพี่อาร์ตี้หน่อยเร็ว
ว่าไม่ไม่
เออเออต้องกินไม่ได้
ทันแล้วทันแล้ว
เออโอ้ยอุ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 ้ย
ของพี่ต้องสวีทแล้วแหละเพราะว่าเป็นคนหวาน
เออ มีคนเขิน มีคนเขินอ่า อ่าลุงทอมต่อลุงทอมต่อ
ขอบคุณวีนานะคะ
อ่า
สู้ๆนะคะ ปัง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 
โอ้
คุณรักเดี๋ยวทอมไปดูวัน
เออ
final เอาให้มงมงลง
มงเลยมงแน่นอนใช่
มงลงเท่านั้นมงลง
มงลงปุ๊บพี่ซันนี่จะมีแฟนทันที <laughs> จะมาอวดด้วย จะมาอวดด้วยคุณไม่หัวเราะเลยเมื่อกี้ จะมาอวดด้วยนะว่ามีแฟนละ แล้วเราออกทางไหนอะ
พ่อแม่มากเลยค่ะดีใจที่ได้มา
แล้วเราอะเราออกยังไงอะ
เขาถ่ายงานอยู่อุ๊ยดีใจ